สวัสดีครับพบกับอั๋นท่อรถไถซิ่ง เหมือนเดิมครับเช่นเคย สายซิ่งสายรันสายแรงช่วงนี้ก็ใกล้ลงนาปีนะครับ FC หลายๆท่านทักมาครับ รีวิวการใส่ท่อชุดลั่นกลางชุดยอดฮิตครับ ฮิตจริงๆครับสายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทย ชุดลั่นกลางครับ ตัวนี้ก็หม้อพักเดิมๆนะฮะจากศูนย์เลย เกณฑ์รองตัวเดิมนะครับมา ถอดท่อพักเดิมออกนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็พักเดิมๆครับจากศูนย์เลย น็อต4ตัวเหมือนเดิมเช่นเคยครับเหมือนหลายๆคลิปนะที่เราทำให้ดูนะครับ ใส่เองได้ครับ ก่อนอื่นก็ ถอดฝาครอบข้างตะแกรงข้างออกก่อนนะครับเนี่ยใส่คอพักลั่นกลางกลางนะฮะ ตัวนี้ พักกล่องเล็กๆเพื่อซอฟเสียงเก็บเสียงลงนะครับ น็อต4ตัวเหมือนเดิมครับนี่ สนใจก็ทักได้เลยที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับหรือโทรสายตรงเลย 0634566452 นะครับ ชัดๆไปเลยครับละเอียดไปเลยสำหรับสายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทย ต้องจัดครับชุดลั่นกลาง ตัวนี้จะเป็นปลาย เลดขัดเงาครับสวยๆวิบวับวิบวับไปเลยดูรอยเชื่อมรอยต่อครับ งานเนียนๆเลยครับได้สีตรงปลายนะครับเนี่ย สวยๆครับ และเลดเกรด304ครับ ปลอดสนิมเลยครับ ตัวนี้แพ็คคู่ครับวันนี้ ใส่ชุดค้ำซิ่งอยู่แล้วนะครับเนี่ยค้ำเลด L Series ใส่ได้หมดครับ ตั้งแต่ 30 แรงนะครับ32 34 36 40 47ครับใส่ได้หมดเลย50ครับตัวนี้ L 5018 SP Special นะครับสำหรับคูโบต้า สวยๆไปเลยครับ คอท่อก็หนาๆครับผม ตัวนี้3 มิลเลย หนาๆเหลือๆไปเลยพี่น้อง ความแข็งแรง รอยเชื่อมรอยต่อครับเสริมความแข็งแรงให้นะครับ การแตกกันร้าวได้นะครับแต่จะเสริมให้เลยครับ มีคอพักลั่นกลางๆครับ เหมือนเดิมครับขันให้แน่นให้ตึงมือฮะน็อต4ตัวเหมือนเดิม ที่คลายออกจากพักเดิมจากศูนย์เลยนะครับ ใส่ง่ายครับ ตัวนี้พักเดิมๆครับจากศูนย์เลย ตัวพักเดิมนะครับ จะเป็นปากแบนนะบางท่านก็อยากจะสั่งซื้อ แบบต่อท่อเดิมก็มีข้องอปากแบนไปสวมได้เลยครับ น็อตยึดได้เลยนะครับ หลายๆคลิปครับเราก็ทำให้ดูฮะ FC หลายๆท่านก็เข้าไปดูได้เลยที่ ช่อง YouTube ครับ อั๋นท่อรถไถซิ่งครับหาง่ายครับหลายๆคลิป ให้ท่านเลือกดูในการใส่ค้ำซิ่งท่อซิ่งหลายๆรุ่นครับ MU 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 Series M Series แล้วก็ L Series ครับ เข้าไปดูวิธีการใส่ได้เลยครับใส่ได้จริงครับ
I love you.
ใส่ได้จริงเดี๋ยวอีกสักครู่ครับท้ายคลิปจะ ลองสตาร์ท ฟังเสียงให้ดูนะครับว่าลั่นขนาดไหน หรือจะเสียงกลางนะพี่น้อง เนี่ย งานที่สวยเลยวันนี้ครับส่งงานครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ใหม่ๆครับ เหมือนแกะกล่องเลยครับตัวนี้ L Series L5018 SP สวยๆ ใส่เสร็จประกอบเสร็จก็ ใส่ฝาครอบข้างนะครับเนี่ยก็อยู่ ที่เดิมเลยครับช่องนี้ก็ออกมาช่องเดิมเลยนะครับ สำหรับคอท่อรุ่นใหม่ คอพัก ใส่เกลียวลั่นกลางๆครับสำหรับค่ายอันท่อรถไถซิ่งนะครับเนี่ย ใส่ตะแกรงครอบข้างนะให้เสร็จนะครับแล้วก็ใส่ปลายท่อ ทีนี้ก็ใส่ปลายท่อนะครับ เนี่ยก็อยู่ลักษณะประมาณนี้ครับ สวมปลายท่อใส่ได้เลย ตัวนี้จะมีน็อตยึดให้นะครับ ปลายท่อนี้เราจะหมุนไป180 องศาได้เลยครับไปฝั่งไหนก็ได้นะครับนี่ เลือกได้เลย นี่ น็อตให้แน่นนะครับให้ตึงมือครับ เป็นน็อตยึดนะครับ เฉียงออกด้านข้างนิดหนึ่งก็ดีครับ ควันออกด้านข้างนะครับไม่โดนตัวผู้คนขับนะครับ ฝุ่นไม่เข้าควันไม่เข้าครับด้านข้างเลย โอเคครับเดี๋ยวลองเสียงให้ดูครับ L Series สนใจสั่งซื้อก็ทักได้เลยครับที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิม ค้นหาง่ายครับแอป Lazada แอป Shopee ก็สั่งได้เลยครับสำหรับ ค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งจะมีว่า ระบุอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ ในแอป Lazada Shopee นะครับ สำหรับคำสั่งซื้อก็กดสั่งเข้ามาได้เลยครับ ส่งฟรีครับช่วงนี้ส่งฟรี ตัวนี้จะเป็นงานแพ็คคู่ครับพร้อมค้ำซิ่งครับวันนี้ ส่งแพ็คคู่กันไปเลย ค้ำสายฟ้าสวยๆกันหลังคาสั่นนะครับเวลาใช้งานทำงานหน้างานนะครับ เสริมความแข็งแรงกับตัวรถนะครับให้แข็งหลังคาได้แข็งแรงขึ้นนะครับเนี่ย เป็นงานเลสตัวนี้งานเลส304ครับปลอดสนิมเลย ลองฟังเสียงดูนะครับ ใส่ท่อชุดลั่นกลางไปแล้วเป็นยังไงเสียงยังไงฟังเสียงดูครับ เสียงนุ่มครับแน่นนุ่ม แน่นนุ่มครับ สำหรับชุดลั่นกลางเสียงแน่นๆนุ่มๆเลยครับพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย แน่นๆนุ่มๆไปเลย โอเคครับท้ายๆคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องอั๋นท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ